โอเคนะครับมาฟังเสียงกันเลยนะครับ บีบเลยบีบเลย สวัสดีครับผมเจมมี่ดินด่วน วันนี้เพื่อนๆมาดูการทำวาล์วไล่ลมเร็ว ของเจ้าล็อกกี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวไล่ลมเร็วนะครับอันนี้ หาซื้อได้ทั่วไป อุปกรณ์ก็จะมีตัวไล่ลมเร็วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับหาซื้อได้ทั่วไปมันจะเป็น3ทางนะครับ แล้วก็อันนี้ น็อต เอาไว้ใส่อันนี้นะครับตรงกลาง ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงมันจะมีติดมากับรถเลยครับมันเป็นตัวนี้ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกัน ใส่ตรงด้านข้างตรงนี้ครับ ด้านข้างตรงนี้ใส่ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกนึงก็จะใส่ตรงนี้ครับ เป็นที่อุดลมนะครับ ตรงนี้ครับ โอเคนะครับต่อไปเราไปดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ ครับเมื่อกี้ ใช้เบอร์17ขันนะครับ
ขันเข้าให้มัน แน่นนะครับ ลมมันสิหัวออกนะครับ แล้วมันจะหัวออก ขันให้มันแน่นๆมันจะรั่วออก โอ้ย
ขออภัยนะครับ ขณะนี้มันมืดแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปก็ลองประกอบดู
ต้องพันเกลียว ทุกจุดนะครับผม ทุกท่าน อ้าวมันจะอุดหูบ่วะ
ฮะ
จะอุดหูบ่
โอ้ย บ่ดอก
แม่นแนวบ่ล่ะ โอเคครับท่าน แล้วก็เอาตรงที่มันจะอุดรูมันออกก่อน เผื่อมัน บังเอิญ ไปอุดรู นะครับ ขันเข้าครับผม อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ 22
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
21
โอ้ยไพจะมี21บอกคือเว้ย
อ้ายกลุ่มเพื่อคันยังไง
น่าจะ ครีมล็อกนะครับเฮ้ย21มีหรอ
รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวทำยาวเอง
ให้เพื่อนๆดูช้าๆกันเลยนะครับเป็นประมาณนี้ แต่อันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับ
เอาจับครับท่าน
จับ
แน่นมากเลยแม่สาวน้อย โอ้ ชัวร์ยังกันมันรั่วนะครับเอาแน่นๆเลย โอ เคครับผม
ค้างค้างค้าง ต่อ
อันนี้เราก็ต้องพันเกลียวเข้าเหมือนกันนะครับ เผื่อลมมันรั่วออกนะครับผม พันไว้ให้มันหมดได้เลย
โอ้ตอนคือหันตกโคดโฟกัสเองเว้ย
บอ เดี๋ยวจะรีวิวเสียงให้ดูนะครับ
กันรั่ว
ตอนเสร็จนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับผม
อ้าวอย่าเพิ่งสตาร์ทเด้อลูกพี่ ขออภัยครับขออภัย
<laughs>
<laughs> เสียงดังไปหน่อยขออภัยครับ
ตุ่ม
โอเคโอเคนะ
แล้วเราก็ ลองประกอบดูครับผม
ขั้นตอนการขันเข้านะครับ ลองประกอบดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
โอ้มันรวมมาเลยครับ มันน่าจะ เราน่าจะเอาออกใหม่นะครับ
ขันไม่แน่น
มันพันน้อยไปครับผม พันเยอะๆครับ พันน้อยมันก็จะ หลวมเกินมันเข้าไปลึกครับผมพัน มันจะทำให้
แน่น
เกลียวมันจมเกินไป เวลาเราคันเนี่ยมันจะเป เอาอีก พาเทปเรามีเยอะนะครับเทปมันเกี่ยวเรามีเยอะนะครับ
อันนี้ของล็อกกี้นะครับ โอเคไหม
ลองดูครับผมมันได้ นะครับ ไม่ได้ครับท่าน ได้ไหม น่าจะได้อยู่ครับ
อืม มาแล้ว
เราขนาดนี้แล้วครับให้มันเป็น เราขนาดให้มันได้ฉากพอดีนะครับผม
ให้มันได้ฉากกับตรงนี้นะครับ
ถึงจะสวยครับ อันนี้ผมดัดเองนะครับอาจจะไม่สวย
ล็อกกี้มันต้องขดตรงนี้นะครับ ปกติมันจะลงมานี่ ลงมานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้านี่ปึ๊บนี่ตรงที่เดิมมันจะเป็นตรงนี้นะครับตรงที่เดิมจะเป็นตรงนี้ จัดต่อเลย
นี่นะครับ
นี่อันนี้อันเดิมมานะครับ อ้าว
เอา
ลน
พันทุกจุดนะครับพันทุกจุดเพื่อความชัวร์ครับผม เล็บไม่ได้ตัดนะครับ ใส่เข้าไปครับผม อันนี้มันอันเดิมผมถอดมาจาก รถครับผมมันก็เลย เก่าหน่อย แต่มันมีขายอยู่นะครับ เป๊ะครับผม
โอเคเราจะพันตรงนี้อีกนะครับ
พันทุกจุดนะครับ เอา แค่นี้พอครับ เช็คความเรียบร้อย มาอัดรู กดรู
อันนี้ใช้เบอร์เท่าไหร่ครับ
เอาเดี๋ยวครับมันองศามันไม่ตรงกันหรือเปล่าครับ เอาสวยแล้วครับมันคนละเกี่ยวกันหรือเปล่าครับนี่ มันเกี่ยวละเอียดเกี่ยวหยาบหรือเปล่า
อ้าว ต้องมีการแก้ปัญหาแล้ว
ไม่เกี่ยวนะครับน่าจะไม่เกี่ยวหรือเปล่า
22เท่าไหร่22ใช้เบอร์22
22ครับว่าไม่เกี่ยวผมพัน ปฏิไปเยอะเกิน อ้าวลืมไปครับอันนี้เรายัง หมุนไม่แน่นนะครับดูอันนี้เบอร์24ผมเอาอันเก่าของรถมา แต่ถ้าเราไปซื้อตามร้านมันก็จะประมาณเบอร์17มันเลือกขนาดได้ นะครับ อ๋อนี่ก็จะหลุดแล้วครับ
คันไหมคันไหม
ไปเฮ็ดมาบ่ดังนี่
<laughs>
เงียบว่ะ
เอ้าปีนเกลียวหรือเปล่าเนี่ย เอ้าปีนเกลียวหรือเปล่าเขา ที่ไหน
บ่ปีน
เปลี่ยนไป
ที่แรกก็ยังบ่ดัง
อย่าเอาไปเห็นเงา ใส่เงาใส่เงามันเสียบ่ดังบ่ แป๊บนี่ไหม เอ้ย สายยางที่เราใส่นะ จะไปเห็นเงาเงี้ย ดังเสียงอันเก่านั้นกำลังมวน สร้างน้อย
<laughs> สร้างน้อย
เพิ่นว่าไปอีก ต้องเนียนมากแล้วมันน่าจะอยู่นะครับ ผมเพื่อความชัวร์นะครับผม ในการเนียนไปหน่อย น่าจะอยู่นะครับเราจับไป ตัวนึง เราพอ ตึงมือนะครับมันจะไปขั้นแรง
โอเคโอเคโอเค
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับถ้ามันทำเสร็จก็จะประมาณนี้
ไปดูคันที่ทำเสร็จก่อน ให้เขาเหยียบเบรกให้ดู ไป
โอเคครับต่อไปอันนี้จะไปดูซีรีส์500นะครับ คันนี้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ
ฟังเสียงฟังเสียง
เอาเหยียบ <laughs> โอ้เสียงแสบหูมากเสียงแสบหูมากอันนี้ซีรีส์500ครับ ทำเสร็จไปแล้วคันหนึ่ง
เอาใช้ยางไม่ใช่วะ
โอเคเราจะไปดูของล็อกกี้กันต่อ
นะครับ
เอา ถ้าทำเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันที่ผมอธิบายไปก็คือนี่น็อตอุดลมนะครับ อันนี้ก็คือข้อต่อที่ต่อจากลมเดิม อันนี้ก็ ปั๊มจากลมเหมือนเดิม
จะมีรูใส่ข้างล่างนะครับ เอาสายยางยัดเลย
ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนรูนะครับ ที่จะเอาไอ้สายยางยัดใส่ได้
มันเป็นรูเลยครับ มันไม่เป็นเหมือนรูแล้วครับ
จะเป็น
อีหยังไปยังตามยังแตกวะ
ตามนี่ บอ
กุ้งดำซิงครับผม มาส่องดูแล้วครับ <laughs> มาส่องเบิ่งยังมาส่องเบิ่งยัง อ้าวแม่สาวน้อยครับ เข้าไม่ได้ครับ <laughs> เราก็ยัดเข้าไปในรูนะครับผม ยัดไว้ครับให้มันจำๆน่าจะรู้เสีย ตั้มเดี๋ยววะ
อยู่
เปิดบีก็ได้
อ้าวจัด
ไม่ดังครับต้องปั่นลมนะครับ โอ้ผมก็ลืม <laughs> ไปปล่อยลมออกอย่างตามเลย
เดี๋ยวเราปั่นลมก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ มาฟังเสียงกันเลยนะครับ บีบเลยบีบเลย โอ้ <laughs> สนุกสนุก พอแล้วพอแล้ว <laughs> พอยังพอยัง พอแล้ว
เราไป
โอ้ โอ้ตรงนี้เอา
โอ้ในเลนส์กล้องสวยมาก